สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวละคร เบรไนท์ เบรไนท์ค่าย ปีศาจครับ ว่า ตัวนี้จะโหดไหมยังไง นะครับ ก็ดู skill ก็ ประมาณนี้ ไปจัดทีม อ่ะโอเค อันนี้ก็ เวลาเราใช้ค่ายปีศาจนะครับ มันจะได้ status เป็นสีแดงเนี่ย ถ้าอย่างหนึ่งอันเนี่ย มันจะได้หนึ่งตัวละครเนี่ยจะได้ป้องกันเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใส่ค่ายปีศาจ ไปสองตัวเราจะได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใส่สามตัวก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทีเนี้ย พลังโจมตีกับ เอช พี ก็เพิ่มเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเรา ใส่ ให้มันครบเลยก็ เนี่ยครับ สามสิบ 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 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวตัวนี้ก่อน ลุย อันนี้เป็นทีมหลักผมนะ ของ ที่เล่นอยู่ ก็ตัวเนี้ยเวลาตีเนี่ยเขาจะตีไปตัวที่เป็น damage สูงสุดของฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับ แสดงว่าเมื่อกี้ตีเข้าไปใน ตัวนี้ แสดงว่าตัวเนี้ยเป็น damage สูงสุดของทีม นะครับ ก็คือจะฟันแค่ทีเดียวนะ แล้วถ้าเป็น ulti เนี่ย ก็จะ เนี่ยทีเดียวเหมือนกัน ก็จะตีเข้าไปเน้นไปที่ตัวที่เป็น damage สูงสุดของทีม เดี๋ยวดูว่า ตอนนี้ถ้าตัวนั้นตายไปแล้วเราจะตัวไหนตัวไหนจะเป็นตัว damage สูงสุด เป็นตัวข้างหน้า คือเขาจะไม่ได้ตีแบบเรียงแถวหน้าแถวหลังแถวอะไร ถ้า damage สูงสุดอยู่ด้านหลังเขาก็ตีตัวด้านหลังก่อน ลองดูด่านต่อไป ว่า จะมีตัว damage สูงสุดอยู่ด้านหลังไหม ตีด้านหน้าก่อน อืมทีทีเท่าไหร่เมื่อกี้มองไม่ทัน สองแสน หรือเปล่า สองแสนหรือสองล้านก็ไม่แน่ใจ สองแสนแหละ อ่ะเราลองดูทีนี้ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรา ไปเจอตัว damage ที่มันอยู่ด้านหลังก่อนนะมันจะ มุ่งไปตีตัวนั้นก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวลองดู นะเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเกิดว่า อย่างแอนเจเลียเนี่ย เป็นตัวที่ damage สูงสุดแต่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะตีตัวนั้นก่อนเลย ซึ่งถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะเพราะว่า เราได้กำจัดตัวที่เป็น damage ออกไปก่อน นะครับก็สำหรับ ตัว หอกมนตาดูดวิญญาณเบรไนท์ค่ายปีศาจเป็น นะเป็นค่ายอ่าเป็น ranger ครับก็ เวลาจัดทีมถ้าเราเน้นทีม ranger เยอะๆก็เราก็มาเน้นที่รูปปั้นที่เป็น ranger มันก็จะทำให้ตัวละครนี้ เก่งมากขึ้นกว่าเดิม นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวตัวละครนี้สั้นๆก็ เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามชมแล้วกันครับขอบคุณครับ